สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบง่ายๆมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ จำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ถึงตรงรอยที่จะพับนะคะ นี่นะคะ พับลงไปเลยค่ะ จับเส้นที่หนึ่งมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานนะคะ เส้นสั้นเราจะเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ จับเส้นที่สองมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งลงไปนะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นที่สามนะคะ จับมาค่ะ แล้วก็จับมานะคะ มาคล้องเส้นที่สองลงไปนะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ จับมาทางซ้ายมือนะคะ สอดเข้ามานะคะ ตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะมาทะลุออกทางขวามือ แล้วก็รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ดึงให้กระชับนะคะ ทีนี้เราก็ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือเราก็พับไปที่ซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราพับขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายนะคะ สอดมาทางขวามือค่ะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือเราสอดไปที่ซ้ายนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายนะคะ เราสอดไปทางขวามือค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวนะคะ จะเริ่มจากเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือนะคะ แล้วจับที่ปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาสอดด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงไปสอดด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นนะคะ แล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปก็คือเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงไปสอดด้านล่างนะคะของฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงไปนะคะ สอดด้านล่างนะคะ เราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ เอาเส้นอื่นหลบมานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ บิดเข้ามาด้านในนะคะ หนึ่งรอบค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ในวงกลมของเส้นนะคะ แล้วปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านล่างนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดึงให้กระชับก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เส้นต่อไปก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ เส้นนี้นะคะ เอาเส้นอื่นหลบมานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ ม้วนเข้าไปด้านในนะคะ หนึ่งรอบค่ะ จับตรงปลายเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดลงไปนะคะ ในวงกลมของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ก็จะมาสอดตรงกลวยนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ เอาเส้นอื่นหลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในนะคะ หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จับตรงปลายเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ เอาปลายสอดลงไปนะคะ ในสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ เราดึงออกมาให้กระชับก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ พับเข้าไปด้านในนะคะ จับตรงปลายเส้นริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงปลายเส้นริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ก็สอดลงไปในนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มทำริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ทางด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ใต้อ่าที่บนเส้นนะคะ บนเส้นของเรานะคะ ที่เราทำนะคะเนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงด้านล่างกลวยนี้นะคะ เส้นต่อเส้นต่อไปนะคะ เป็นเส้นนี้นะคะ ก็คือเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ แม่เหมียวก็จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วสอดปลายริบบิ้นนะคะ ด้านบนของเส้นนะคะ ถอดมาสอดมาเลยนะคะ แล้วก็ จะมาทะลุออกตรงนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดลงไปนะคะ สอดลงไปบนเส้นนะคะ เส้นนี้นะคะ สอดลงไปเลยค่ะ ด้านบนของเส้นนะคะ แล้วก็ปลายริบบิ้นก็จะมาทะลุออกนะคะ มาทะลุออกตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วจับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาทะลุออกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทีนี้ขึ้นมาทั้งหมดสี่มุมแล้วนะคะ นี่ค่ะ สี่มุมแล้วนะคะ เส้นต่อไปเป็นเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้น ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วจับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ในวงกลมนะคะ เนี่ยค่ะ ในวงกลมของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะออกมานะคะ แล้วเราก็จะสอดลงไปนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านล่างนี่นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อไปนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ พับเข้ามาด้านในนะคะ จับปลายเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายเส้นริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในวงกลมนี้นะคะ แล้วปลายริบบิ้นก็สอดเอ่อ แล้วปลายริบบิ้นก็ออกมานะคะ สอดลงไปนะคะ ใต้ล่าง กลีบดอกนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ เอาเส้นอื่นหลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ พับเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ในวงกลมของเส้นนะคะ แล้วปลายริบบิ้นก็จะมาสอด ตรงนี้นะคะ ตรงรูปกลวยนี้นะ สอดลงไปนะคะ ในรูปกลวยนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ พับเข้าหาตัวเองหนึ่งรอบ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นนะคะเนี่ยค่ะ ในวงกลมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็สอดลงไปนะคะ ใต้ล่างเกสรนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ สอดไปที่ซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ สอดไปที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องปอด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ